สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนนะครับอยู่กับผมนะครับ Bossaพาเพลินเองเพื่อนๆจำกันได้ไหมครับที่ผมคุยกันไปกับคลิปก่อนที่เป็นเรื่องของสารละลายเพราะว่าที่บ้านผมเนี่ยใช้น้ำบาดาล ก็สำหรับบ้านผมเนี่ยก็ได้ทำการขายเครื่องกรองน้ำวันนี้เนี่ยผมก็เลยจะพูดถึงหลักการการกรองน้ำง่ายๆกันครับด้วยตัวนี้เลยครับของเล่นวิทยาศาสตร์เรื่องการทดลองการกรองน้ำก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดูกันนะครับว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้างเนาะ ก็สำหรับสิ่งที่เขาให้มาก็จะเป็นตัว หลอดแก้ว ที่มีตัวกระดาษกรองอยู่ครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวสารกรองต่างๆนานานะฮะแล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวฐานของมันครับเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันเลยครับก็สำหรับสารกรองที่เขาให้มาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวเครื่องกรองน้ำจริงเลยเนาะแต่ความจริงแล้วเนี่ยตัวเครื่องกรองน้ำของจริงเนี่ยมันจะมีสารกรองเยอะกว่านี้ฮะสำหรับตัวแรกนะครับก็คือ Granular Granite นะครับก็จะเป็นสำหรับตัวแรกเลยก็จะเป็นหินที่โดนบดมาแล้ว ก็สำหรับตัวนี้นะครับก็จะเอาไว้กรองหยาบ กรองพวกเศษดินเศษหินอะไรต่างๆครับต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวทรายครับก็จะเป็นทรายที่โดนอัดเป็นเม็ดๆอย่างนี้เนาะถ้าเพื่อนๆเคยดูพวก ตู้เลี้ยงปลาอะไรแบบนี้ก็จะเห็นตัวนี้เนี่ยใส่อยู่ในสารกรองของตู้เลี้ยงปลาครับแต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีตัวทรายตัวนี้จริงๆเนี่ยเราก็สามารถใช้ทรายธรรมดาเอาไปล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็เอามาใช้แทนได้ครับต่อไปครับตัวที่สำคัญมากฮะหมายเลข3คือ Activated Carbon ครับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นถ่านที่โดนความร้อนสูงมากครับและหลายๆคนอาจจะถามว่าเอ้าแล้วเราใช้ถ่านธรรมดาได้ไหมก็ใช้ได้ครับแต่ก็จะไม่ดีเท่าตัวนี้ครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวหลักเลยที่เอาไว้กรองพวกกลิ่นและที่สำคัญเนี่ยก็ยังเอาสารเคมีเนี่ยออกจากน้ำได้ด้วยจริงๆเนี่ยเราผ่านแค่3ตัวนี้เนี่ยน้ำทั่วไปเนี่ยก็จะใสแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งครับที่เขาเอามาให้ก็คือ quartz sand หรือว่าตัวผลึกทรายหรือว่าทรายละเอียดฮะตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งครับที่เอาไว้กรองตะกอนครับ ก็เขาจะให้มา2แบบนะครับก็คือตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นตัวฟองน้ำนะฮะก็ตัวนี้นะครับก็จะสามารถกรองแล้วก็ยังมีน้ำผ่านไปได้อยู่ส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของกระดาษครับก็สำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นการกรองที่ละเอียดยิ่งขึ้นฮะก็สำหรับตัวนี้นะฮะน้ำเนี่ยยังผ่านได้แล้วก็สิ่งแปลกปลอมเนี่ยจะผ่านไปได้แค่15ไมครอน ก็สำหรับชั้นล่างหรือว่าชั้นแรกของเราเนี่ยก็จะใส่เป็นกระดาษกรองละเอียดแล้วก็ quartz sand หรือว่าทรายละเอียดครับนี่ ชืบ โอเค ชั้นต่อไปนะครับหรือว่าชั้นที่2เนี่ยก็จะใส่เป็นตัวกระดาษกรองละเอียดเหมือนเดิมแล้วแต่เราจะเปลี่ยนจากตัวทรายละเอียดจะมาเป็น activated carbon ครับมาเรามาใส่กันเลย โอเคครับชั้นต่อไปหรือว่าชั้นที่3เราก็จะใส่เป็นตัวทรายของเรานั่นเองมา สุดท้ายนะฮะก็จะเป็นหินแกรนิตแต่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันแบบมันดูไม่ค่อยสะอาดผมก็เลยคิดว่าถ้าเกิดว่าทดลองมาจริงๆเนี่ยมันจะต้องแบบว่าเป็นน้ำที่ไม่ใสอย่างแน่นอนผมก็เลยจะเอามาล้างกันครับนี่แล้วก็เทเข้าไปเลย เดี๋ยวเราจะล้างกันด้วยน้ำเปล่านี่แหละฮะ โอเคฮะนี่ก็คือสีของหินนะฮะก็ตามสภาพครับแล้วก็กลิ่นค่อนข้างที่จะดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะ แล้วก็ต้องค่อยๆเทออกมา อย่าให้หินนะฮะหลุดออกมานะครับผมพวกสารธรรมชาติครับที่เป็นหินหรือทรายเนี่ยก่อนที่เราจะมาใช้เนี่ยเราก็ต้องทำการล้างให้สะอาดก่อนนะครับ ชั้นบนสุดนะครับผมจะใส่ฟองน้ำแล้วก็เอาตัวหินเนี่ยใส่ลงไปเลย ก็เขาก็จะให้เป็นตัวโพแทสเซียมกับเกลือมาครับแต่แน่นอนครับอย่างเราแล้วเราไม่ใช้ครับเราจะเอามาทดสอบกับน้ำโคลนจริงๆเลยก็ตอนนี้นะครับก็สำหรับเครื่องกรองน้ำ DIY ของเราเนี่ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราจะต้องไปหาน้ำโสโครกมาใส่เพื่อเป็นการกรองและทดสอบนะฮะว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่าก็แน่นอนครับว่าบ้านผมเนี่ยช่วงนี้ฝนตกนะฮะเพราะงั้นเนี่ยมันจะต้องมี <laughs> น้ำเน่าเสียอย่างแน่นอนโอ้นั่นไง แม่สาวน้อย <laughs> ผมไม่ได้หมายถึงนกผมหมายถึงแม่น้ำที่อยู่นู้นนู่นป่ะเราไปตักกันเลย เราจะลองกรองน้ำจากน้ำโคลนตรงนี้นะฮะนี่ รถไหลๆ ชัดแจ๋วฮะนี่ไปเรากลับกันเลยดีกว่า ผมเชื่อว่ามันต้องกรองได้อย่าทำให้ผมผิดหวัง โอเคฮะเราจะเริ่มทำการค่อยๆใส่ ลงไปกันเลยนะฮะ เราต้องรอเวลาสักครู่นะฮะให้มันกำลัง ซึมทั่วถึงตอนนี้ผมก็เห็นว่ามันค่อยๆลงไปแล้วนะ แต่ว่ามันช้าค่อนข้างช้านะเพราะว่า มันช้าจริงๆแหละ ตอนนี้นะฮะจากน้ำตรงนี้ที่มันเน่ามากทุกคนดูตรงนี้สิมันใสมากๆเลยแต่ที่ผมดูมาเนี่ยเหมือนมันตรงนี้เนี่ยมันยังมีความดำๆอยู่เนาะผ่านตรงนี้ไปเนี่ยผมว่ามันใส มากๆเลยก็อาจจะงงว่าทำไมตัวนี้มันหายไปนะฮะใช่ครับเราล้างแล้วมันก็หล่นหกไปนิดนึง เรามาดูกันฮะ เดี๋ยวเรามารอดูตอนสรุปที่น้ำตรงนี้มันหยุดไหลเราจะมาดูกันนะครับว่าน้ำที่กรองแล้วกับไอตัวเครื่องกรองอันนี้และก็ตัวที่ยังไม่ได้กรองเป็นยังไง ก็ผมถือว่ามันก็ดีขึ้นนะ ดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยฮะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ย มันก็ยังค่อนข้างที่จะ คือมันดีขึ้นมานิดนึง จากที่ผมดูมาฮะ นี่ดูสิ มันใสขึ้นมานิดนึงฮะ ก็เดี๋ยวเราจะพามาดูเครื่องกรองน้ำจริงๆกันนะครับ ที่ใช้กันจริงๆในบ้านผมเลยก็คือ นี่ครับผมตัวนี้นั่นเอง ก็สำหรับเครื่องกรองน้ำนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับของบ้านผมนะฮะ นี่ อันนี้คือน้ำบาดาลของผมฮะ อันนี้ก็คือแบบสกปรกครับ นี่ดูสิ และอันนี้ก็คือน้ำบาดาลที่โดนกรองมาจากบ้านผมครับ ก็ผ่านเครื่องกรอง2อันนี้เลย ก็จะได้ใสๆเหมือนน้ำดื่มอย่างนี้เลยครับ นี่ แต่ผมบอกก่อนนะครับว่ายังดื่มไม่ได้นะ ก็สำหรับการรีวิวเจ้าของเล่นทดลองของเด็กก็คือเครื่องกรองน้ำแบบฉบับรุ่นเล็กนะฮะ ก็ผมบอกไปก่อนเลยนะ ถ้าเกิดว่าใส่ตัวสารกรองน้อยเกินไป มันก็กรองไม่ได้ ใส่เยอะเกินไปก็สิ้นเปลือง ก็สำหรับการกรองน้ำจริงๆเนี่ยก็ใช้เครื่องแบบเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามนะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ กดติดตามกับผมไปถึง 5,000 ซับกันนะครับ วันนี้ไปกันแล้วครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ไปกรองน้ำต่อแล้ว